ถอยไปนะ องค์หญิงระวังตัวนะเพคะ
ที่เธอผีผามเข้ามาได้ก็
สู้เขา
เฮ้ย
ตายแล้ว
ว่าฟันมือขาด
ทำไมเล่า
ตายแล้ว
นี่น้องอ้อมน้องอ้อม
ไม่เป็นไร
เล่
ศัตรู
นให้มันให้เกียรติน้องอ้อมเขาบ้าง
สตรีคือศัตรูสู้เขา
โถ่ไอ้กวด
อะไร
เดี๋ยวกูปาดคอทิ้ง
ทำไม
เดี๋ยวน้องเขาไม่นับถือกู
มันในเรื่องไม่เป็นไรมึงต้องสู้เขา
โอ้ย นี่
ใจเย็น
เอามือมึงนี่
ระวังตัวนะคะหญิง
สู้เขาเลย
จะเป็นยังไงบ้าง
บ้าหรือเปล่าเนี่ย
กูยังไม่ดันฮ่อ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 
เร็วกว่า 5G
นี่ท่านเป็นใครกัน กล้าดียังไงจะสังหารพระเชษฐาของเรา สุภาวดี
นี่ เราให้นามว่ากาขาว เราไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาชีวิตบุรุษคนนั้นเพียงแต่ว่าเราได้ช่วยเหลืออีกคนหนึ่งเอาไว้เพราะไม่อยากให้ พี่ของเธอเนี่ยไปรังแกคนที่ไม่มีทางสู้
ฉันไม่เชื่อ
ใช่จะเชื่อได้ยังไงฮะ เสด็จพี่เราไม่มีทางทำเช่นนั้นแน่นอน
ก็เราเห็นอยู่ก็ต้องเชื่อเราสิ
ใช่
ก็ไม่เชื่อ
ก็ไม่เชื่ออ่ะ
นี่ ไม่เชื่อก็แล้วแต่เธอนะ ว่าแต่ว่า
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับนางเอก
ค่ะ ค่ะ
น้องอ้อมครับถ้าน้องอ้อมไม่เชื่อไม่เป็นไรหันไปถามหมาน้องอ้อมก็ได้
เฮ้ย
ใช่ฉันเป็นคน
พาพี่เลี้ยงของเรานะ
เหรอตัวเหมือนหมา
นี่เลี้ยงมาเนี่ยสวยติดพระพี่เลี้ยงนะรู้ยัง
ทุย
ว่าแต่ว่าเป็นผู้หญิง
บ้านจะจบ
ที่เป็นการดงพงไพร เข้ามาแบบนี้ไม่กลัวหรือยังไงไปเจอสิงสาราสัตว์ จะไม่มีทางสู้เอานะ
ถึงเราจะเป็นสตรี แต่ก็หาได้อ่อนแอ เหมือนเมียที่บ้านท่านไม่
โอ้ย
ใครวะ
ฮะ
เขาพูดถึงใครวะ
อย่าบอกนะว่าไม่มีอ่ะ
หมาไง
ฮะ
หมาที่บ้าน
นั่นมันเมียมึงหมา
อ่ะ
นี่ถึงเธอจะเป็นผู้หญิงถ้าบอกว่าไม่กลัวอะไร
เอาหมา
ก็จริงอยู่แน่ใจเหรอ
ไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัวอยู่แล้ว
ใช่
จระเข้
ไม่กลัว
งูล่ะ
ไม่กลัว
เสือล่ะ
ไม่กลัว
หุ้ยนั่นเสือ แล้วไหนบอกไม่กลัวไง
องค์หญิงไหมคะ
นี่มันหลอกกันเหรอ
ก็เห็นบอกไม่กลัวก็เลยลองดู
ทุเรศที่สุดเลย
หยอกเล่นนิดเดียวเอง
ฉวยโอกาส
ตรงไหนเล่าแบบนี้สิถึงเรียกว่าฉวยโอกาส
นี่
ว่าไงนะจ๊ะ
เมื่อกี้เธอฉวยโอกาสเรานะไม่ใช่เราฉวยโอกาสเธอ
ก็เธอหลอกล่อเราน่ะ จะกลัวไม่ได้เลยนะ
ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวแล้วนะ
ไม่ให้กลัวพี่เหรอ
จ้ะ เดี๋ยวพี่ดูแลเอง
เดี๋ยวกูมา
พี่นี่น่ากลัวสุดเลย
อย่าไปฟังข่าวลือสิถ้าไปฟังข่าวลือก็น่ากลัวสิ
ขอเสียงตบมือหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
มีพระเอกในใจหรือยัง
มีทำไมนะ
ผู้มาทีหลัง พอมีความหลัง หรือเปล่า นี่คือคำถามจากใจ อยากได้คำตอบจากสาวหลังจากที่ได้ยินข่าวพระเอกคนเก่าเขาลาออกไป
รอโอกาสที่เธอหัน มองอยากมีเจ้าของตำแหน่งผู้ทรง หัวใจ รักคนมาแทนหรือยัง ความหลังแค่เพียงยากไหมสเปคถ้าคิดมีไหม
อีหนูไม่มานี่
อาดาดินเข้าข่ายอยู่
อีกคนนึงครับป๋า ขอเป็นพระเอกนะ ใหม่อยู่ในใจ ของเธอ มีความผูกใจเสมอ รักยิ่งกว่าใครไว้ รอ
ถ้าเธอให้สิทธิ์จะปิดแผล ที่เขา ก่อ แสงจันทร์ที่เคยพอ สานต่อสิ่งที่ เธอ
เป็นพระเอกตัวจริงของใจ บทยากแค่ไหน จะทุ่มเทใจให้ ผ่าน แม่ง
ชีวิตของข้าสดใส เติมสุขด้วยใจรัก
คู่รักคู่นางในฝัน อยากให้เป็นฉัน กับเธอ